วันนี้กองทัพอากาศจะทำการฝึกทดสอบการนำเครื่องบินขับไล่กริพเพนเนี่ยบินขึ้นลงจากถนนทางหลวงในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยเมื่อวานนี้ได้มีการฝึกซ้อมในรอบทดสอบนะครับ ปรากฏมีประชาชนให้ความสนใจออกมาดูเป็นจำนวนมากเลยครับ
ไล่นี่นี่ไล่นี่กองนี้ ไล่นี่นี่
นี่ครับเป็นคลิปที่ชาวบ้านในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาถ่ายไว้เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็นำไปโพสต์ลงในโลกออนไลน์ขณะที่กองทัพอากาศฝึกซ้อมทดสอบการบินขึ้นลงของเครื่องบินขับไล่กริพเพนโดยที่ไม่ใช้สนามบินบริเวณทางหลวงหมายเลข 4278 หน้าสถานีตำรวจภูธรภาค 9 ถึงสถานีตำรวจภูธรทุ่งตำเสาตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สำหรับการฝึกทดสอบจริงเนี่ยจะมีขึ้นในวันนี้ครับ โดยการฝึกทดสอบดังกล่าวเป็นไปตามยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศ โดยการเลือกถนนเส้นนี้เนื่องจากว่าได้ให้ทางเจ้าหน้าที่เทคนิคและเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงไปตรวจสอบสภาพทางกายภาพของถนนพบว่าจุดนี้สามารถรองรับการขึ้นลงของเครื่องบินแบบขับไล่ได้นะครับ โดยในช่วงของการฝึกทดสอบจะมีการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนา มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองยืนดูตลอดแนวถนนคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเป็นหลักในการที่จะมาดูการฝึกซ้อมครั้งนี้ด้วยนะครับ